นึกในพระมหากรุณาธิคุณตราบนิจนิรันดร์ ทุกท่านนั่งลงได้ค่ะ
บริบทที่ดีนะครับ ก็ตรงนี้ต้องขอขอบคุณท่านผอ.ชนะศึกอย่างสูงเลยนะครับ ที่ได้มาช่วยดู โรงเรียน
หลาน ไม่สามารถพูดติดต่อได้โดยตรงกับคณะครูที่นี่ขอให้ผ่านทางเครือข่ายพวกเราครับแก้ปัญหาครับเป้าหมายสูงสุดก็คือให้ลูกหลานเราประสบความสำเร็จทุกคนนะครับนะ ปีนี้นะครับ300ร่วม300คนครับแต่เรารับได้เพียงแค่ห้องเดียวนะครับเพียงห้องเดียว นับ36คนครับ หลายคนต้องเสียใจครับในขณะที่หลายคนครับทำคะแนนได้เกือบเท่าเพื่อนครับ ช่วงที่ประชุมนะครับเข้าไปจ่ายค่าเทอมในห้องนะครับ ท่านใดนะครับท่านประธานนะครับเมื่อท่านได้จ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ามีปัญหานะครับเรื่องใดก็แล้วแต่นะครับให้นำปัญหานั้นปัญหาเหล่านั้นมาจากห้องของท่านแล้วเราจะมาพูดคุยกันนะครับ
จบม.6 ทั้งสิ้นเด็กม.6 ทั้งสิ้น 431 คนเห็นไหมฮะถ้าท่านไปอยู่ที่นี่ท่านจะไม่ทราบเลย
ซึ่งเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่อาจจะยังปรับตัวไม่ได้ แต่เราก็ผ่านเทอมแรกมาได้ดีค่ะพอมาเทอม2เปิดเทอมมาเพิ่งได้1อาทิตย์เพื่อนๆเริ่มเข้าหาการปรับตัวกันได้ดีขึ้นค่ะเรามีความสามัคคีแบบตอนแรกๆที่ทำงานกันก็อาจจะมีทะเลาะกันบ้างแต่พอได้ทำงานร่วมกันหลายๆงานค่ะก็มีความสามัคคีกันรักกันขึ้นค่ะแล้วก็สนิทกันขึ้นแล้วค่ะ